สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับโฟใน Channel โฟ PAWAPORN นะคะ วันนี้โฟก็ อัด ตอนกลางคืน คือเจ็บปากด้วย แล้ว ที่โฟจะมาบอกก็คือ เรื่องการลงคลิปของอาทิตย์นี้นะคะ คือ อาทิตย์นี้แหละ คือโฟจะไม่ เลื่อนขอเลื่อนวันลงคลิปนะคะ เพราะว่าถ้าลงคลิปแบบ อะไรประมาณนี้มันก็จะไม่เหมาะสมอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็โฟก็ขอเลื่อนไปก่อนนะคะ ยังไงถ้าโฟพร้อมหรือว่ามีโอกาสที่เหมาะสมโฟก็จะอันนี้นะคะโฟก็จะลงนะ ไม่ใช่แบบขี้เกียจนะที่จริงก็จะลงแล้วแหละแต่ว่าได้ยินข่าวก็เลย อะไรประมาณนี้นะ อย่าโกรธกันเลยนะ เดี๋ยววันนี้โฟก็ต้องขอจบคลิปนะคะแล้วหน้าก็แบบ โทรมด้วยอะไรประมาณนี้ด้วยเพราะจะหลับแล้วนะ ก็นี้โฟก็ขอตัวก่อนนะคะ Good night บ๊ายบาย